สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ เราก็มาพบกับแนวทางหวยลาวกันอีกนะคะ เอ่อ เป็นหวยลาวพัฒนานะ ของงวดวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แอดก็จะใช้สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะในการคำนวณหวยลาวของวันนี้นะคะ เรามาดูตัวเด่นตัวรองกันก่อนเลยค่ะ แอดให้ตัวเด่นนะคะ เด่นสองค่ะ ส่วนตัวรองนะคะ รองสี่นะคะ เด่นสองรองสี่นะคะ เน้นวิ่งรูดนะ มาดูชุดเด่นค่ะ มีสี่ชุดค่ะ ชุดเด่นนะคะ มี สองหนึ่ง สองสี่ สองหก และ สองแปด ค่ะ มาดูชุดรองกันบ้างนะคะ สี่ชุดเช่นกัน ชุดรองนะคะ มี สี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า และ สี่เก้า ค่ะ รวมเจาะทั้งหมด แปด ชุดนะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษให้เพียง สอง ชุดเท่านั้นนะคะ อ่ะ แอดชอบนะคะ ชอบ สองหนึ่ง ค่ะ อีกชุดหนึ่งนะคะ ชอบ สี่สาม ค่ะ ใครชอบน้อยชุดตามแอดก็ตามนี้เลยค่ะ หากไม่ชอบก็เจาะ แปด ชุดนะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะ แล้วก็เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ วิ่งสองรูดสอง วิ่งสี่รูดสี่ และติดวิ่งบนไว้บ้างนะคะ เผื่อมันอาจจะมาอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยได้นะ ตามนี้เลยนะคะ แนวทางหวยลาว งวดวันที่ ยี่สิบสี่ ของวันนี้นะคะ ถูกใจใครบ้างหรือเปล่า หากไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ หากชอบก็จัดไปค่ะ หรือจะเข้ามาแวะเวียนเข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเสี่ยงโชคเสมอไปนะ เข้ามาดูเล่นๆกันได้นะ หรือเข้ามาเทียบเลขเทียบแนวทางกับแนวทางหวยลาวท่านอื่นก็ได้นะคะ อ่ะ ชอบก็จัดไปเด้อ ก็อย่าลืมนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดกันได้เสมอนะคะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ หากเลขไม่เข้าเลยนะ หากหวยลาววันนี้ไม่มีสองกับสี่ติดมาเลย แอดก็ขออภัยเลยนะคะ ขออภัยอย่างสูงเลยนะ ยังไงก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงควรเสี่ยงโชคแบบเบาๆนะคะ อย่าเสี่ยงเกินตัวนะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ คลิปหวยลาววันนี้ แอดรบกวนช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ และฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยค่ะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันอีกแล้วกันนะคะ ขอให้แนวทางวันนี้ แนวทางหวยลาวนี้นะคะของแอด เข้าดีอีกแล้วกันเนาะ ให้มีสองกับสี่ติดมาบ้างเนาะ หวยลาวนี้จะออกช่วงประมาณสองทุ่มเป็นต้นไปนะคะ แอดขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันค่ะ อย่าลืมเข้าไปรับชมแนวทางหวยลาวและ แนวทางหวยอื่นๆย้อนหลังได้ใน playlist นะคะ แอดได้ทำไว้ใน playlist ทั้งหมดแล้วนะคะ ย้อนหลังดูแนวทางเก่าๆได้นะ ฝากช่องด้วยนะคะ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อ แล้วก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจดีๆด้วยนะคะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมถึงการคอมเมนต์ทักทายกันใต้คลิปด้วยนะคะ แวะเวียนกันมาทักทายกันได้นะ แอดก็อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ เรามารอฟังผลกันนะคะ มาลุ้นกันค่ะ ว่าออก อ่า ช่วงสองทุ่มนี้แนวทางหวยลาวพัฒนาจะออกเลขอะไรบ้าง ทั้งบนทั้งล่าง แอดก็จะเจาะเพียงแค่สองชุด เอ่อ เจาะเพียงแค่ สองตัวเท่านั้นนะคะ ไม่ถนัดสามตัวกับสี่ตัวเท่าไหร่นะคะ หลายท่านนะถามสี่ตัวก็มีนะ แต่แอดก็ คำนวณไม่ได้จริงๆ และอย่างหนึ่งแอดอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าแนวทางหวยลาวนี้สูตรคำนวณเนี่ย คำนวณค่อนข้างยากนะ แรกๆก็เข้าดีหลังๆเริ่มหลุด อ่ะ ก็ ยังไงก็เป็นเพียงแค่แนวทางอะเนาะ ผิดถูกก็อย่าว่ากันละกันนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ แอดก็อวยพรให้ทุกท่านหมั่นๆกันอีกนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ